เนิน 350 สมรภูมิสุดท้ายของพญาอินทรีเก่า สวัสดีครับพี่น้อง อะไรก็ได้และทีมงานมาอัปเดตข่าวพี่น้องเช่นเคย พี่น้องครับ ในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2568 แนวชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณปราสาทตาควาย จังหวัดสุรินทร์กลายเป็นสมรภูมิร้อนระอุอีกครั้ง เนินเขาลูกหนึ่งที่สูงเพียง 350 เมตร จากระดับน้ำทะเล แต่กลับกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองฝ่ายต่างแย่งชิงอย่างดุเดือด ชื่อเรียกขานทางทหารว่า เนิน 350 มันไม่ใช่แค่เนินเขาธรรมดา แต่เป็นจุดสูงข่มที่ใครครอบครองได้ จะสามารถมองเห็นและควบคุมพื้นที่ราบรอบปราสาทตาควายได้ทั้งหมด เส้นทางลำเลียงพล ฐานยิงปืนใหญ่ และแม้กระทั่งชีวิตของทหารที่กำลังรุกคืบ นักบินรุ่นใหม่ที่ขับเครื่องบินขับไล่ F5 Freedom Fighter นั่งอยู่ในห้องนักบินของเครื่องบินลำเก่า ที่เพิ่งผ่านการปรับปรุงครั้งสุดท้ายให้เป็นมาตรฐาน F5TH Super Tigris เขารู้ดีว่านี่อาจเป็นภารกิจสุดท้ายก่อนที่ฝูงบินนี้จะถูกปลดประจำการอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า F5 ลำนี้เคยผ่านสมรภูมิเขาค้อในอดีต เคยโจมตีฐานที่มั่นคอมมิวนิสต์ และตอนนี้มันกำลังจะได้บินรบจริงอีกครั้งในรอบหลายทศวรรษ พญาอินทรีเก่ายังบินได้อยู่ไหมนะ เขาพึมพำกับตัวเองขณะตรวจสอบระบบอาวุธ EL-M 2032 เรดาร์ใหม่ที่ทำให้ F5 ลำนี้ยังคงแม่นยำพอจะทิ้งระเบิดนำวิถีได้ แม้จะไม่เทียบเท่า F-16 หรือกริปเป้นที่กำลังโฉบไปมาในแนวรบอื่น ๆ คำสั่งจากศูนย์บัญชาการมาถึงอย่างเร่งด่วน ฝูงบิน F5 สนับสนุนภาคพื้นดินที่เนิน 350 ทันที เป้าหมายคือฐานยิง BM-21 และจุดชุมนุมพลของฝ่ายตรงข้าม กัมพูชากำลังเสริมทัพหนัก หวังยึดคืนปราสาทตาควาย เครื่องยนต์ General Electric J85 ส่งเสียงคำรามดังกึกก้อง พญาอินทรีเก่าบินทะยานขึ้นฟ้าจากกองบินในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มุ่งตรงไปยังแนวรบสุรินทร์ ข้างล่างทหารราบไทยกำลังรุกคืบขึ้นเนินอย่างช้าๆ ภายใต้การยิงถล่มจากปืนใหญ่ และจรวดหลายลำกล้องของฝ่ายกัมพูชา เสียงระเบิดดังสนั่น ควันไฟพวยพุ่ง ทหารไทยหลายนายพลีชีพไปแล้ว รวมถึงจ่าสิบเอกสำเริง และพลทหารภานุพัฒน์ที่เสียชีวิตระหว่างการบุกตีเนิน 350 เมื่อคืนก่อน เมื่อเสียงจากหอควบคุมกองทัพอากาศดังขึ้น กดปุ่มปล่อยระเบิด GBU-12 นำวิถีเลเซอร์ ระเบิดลูกแรกพุ่งตรงไปยังฐานยิง BM-21 ที่ซ่อนตัวอยู่ด้านหลังเนิน เกิดการระเบิดมหาศาล เปลวไฟลุกโชน ตามด้วยลูกที่ 2 และ 3 ที่ถล่มจุดชุมนุมพล ทำให้การเสริมทัพของกัมพูชาชะงักไปชั่วขณะ ภาคพื้นดินได้รับการเปิดทาง ทหารไทยรุกคืบต่อได้อีกครั้ง พวกเขาผลักดันทหารกัมพูชาออกจากตัวปราสาทตาควายสำเร็จ ปักตุงชาติไทยเหนือปราสาทโบราณ แต่เนิน 350 ยังคงเป็นป้อมปราการสุดท้ายที่ฝ่ายตรงข้ามยึดครองไว้แน่น มีสนามทุ่นระเบิด คูเลต รั้วลวดหนาม และโดรนสังเกตการณ์คอยคุ้มกัน บินวนกลับมาอีกรอบ ครั้งนี้เขาบินต่ำ โฉบเข้าใกล้เนินเพื่อยิงจรวดและปืนกลสนับสนุนการบุกของทหารราบ นี่คือภารกิจสุดท้ายของเราแล้ว เพื่อแผ่นดินนี้ เขาคิดในใจ ขณะที่เครื่องบิน F5 สั่นสะเทือนจากการยิงอาวุธ ในที่สุดการปะทะที่เนิน 350 ก็สิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของฝ่ายไทย ทหารราบเข้าควบคุมจุดศูนย์ขมได้สำเร็จ แม้จะสูญเสียกำลังพลไปหลายนาย แต่พวกเขาป้องกันอธิปไตยไว้ได้ เมื่อเครื่องบินรอนลงจอด มองเครื่อง F5 ลำเก่าเขายิ้มอย่างภาคภูมิใจ พญาอินทรีเก่า บินรบครั้งสุดท้ายได้อย่างสมเกียรติ อีกไม่กี่เดือน ฝูงบิน F5 ถูกปลดประจำการอย่างเป็นทางการ แต่ตำนานของมันในสมรภูมิเนิน 350 จะถูกเล่าขานไปอีกนาน เรื่องราวของเครื่องบินรบเก่าที่ได้โบยบินปกป้องแผ่นดินไทยในวาระสุดท้าย ก่อนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทยตลอดกาล ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ขอบคุณครับ